ตา ถ้าจะเปรียบได้กับกล้องถ่ายรูป ก็คือเลนส์ตานั่นเองก็ทำหน้าที่เป็นกล้อง แล้วก็มีจอตาที่ทำหน้าที่เหมือนฟิล์มถ่ายรูป ตาถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกาย สำคัญกระทั่ง ถ้าหากว่าคนตาบอดเนี่ย มันจะคือมองอะไรไม่เห็น ถึงกับมีสมาคมคนตาบอด จะมีพิเศษเลยช่วยเหลือคนตาบอดมากเป็นอันดับหนึ่ง รองรองลงมาก็หู ระหว่างหูกับตา บางทีหูพิการก็ยังดีกว่าตาพิการ แต่มันก็ไม่พิการเลยก็ดีที่สุด แต่บางทีก็เลือกไม่ได้ เกิดมาเป็นมาแต่กำเนิด บางครั้ง บางคนก็มาตาบอดเอาตอนอายุมากๆ เนื่องมาจากอาจจะถูกกระทบกระเทือนทางลูกตา ถ้าตาเป็นจุดอ่อนแอที่สุด บางครั้งสารเคมีต่างๆที่เรามองไม่เห็น แต่มันมีไอของสารเคมีนั้นๆ ก็จะทำให้ตาเราเสื่อมได้ งั้นก็ดูแลดวงตาไว้ให้ดีๆ แล้วตาก็เป็นสื่ออย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าภาษาตา คนพูดกันโดยไม่มองตากันเนี่ย แปลว่าคนนั้นเนี่ยอาจจะพูดอะไรไม่จริง หรือว่าซ่อนอะไรบางอย่าง เวลาเราคบใครเราก็จะดูที่ตาเป็นสำคัญ บางทีบางคนไม่พูดแต่ใช้สายตา อาจจะใช้สายตามองเหยียดเหยียด มองแบบเหมือนกับเหมือนบางครั้งก็แปลเป็นว่าไม่ถูกชะตากันนี่แหละ เพราะว่าแค่มองตากันบางทีถึงขนาดทะเลาะกันเถียงกัน ไม่ได้อะไรเลย เพียงแค่ไม่ถูกชะตา มันจะไม่พูดว่าไม่ถูกหูก็ยังน้อยกว่า ไม่ถูกชะตานี่เรื่องใหญ่ ไอ้ที่เป็นข่าวคราวอยู่ในทุกวันนี้ก็เพราะว่า ตีกันแทงกันก็เพราะไม่ถูกชะตานะก็ดูดวงตาไว้ก่อน ดูตาสิตาเขาสายตาน่าคบหรือไม่